Inazuma Eleven Go Striker 2013เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย <coughs> ซึ่งฝั่งเราก็จะโกงหน่อยนะครับ ฟูบุคิโอ้โหผมดูมา Inazuma ตอนแบบโคโนสโตนกับแบบตอนที่เทนม้ายังเป็นตอนเด็กอยู่อะแต่กาแล็กซี่ผมยังไม่ได้ดู ผมดูมั่วแต่โหแอ็กเซลจำชื่อที่มั่วแต่แอ็กเซล ชาร์จที่กดคลิกขวาค้างไว้นะครับ เลเวล1เลเวล2เลเวล3รู้ท่า Maximum Fire ไง อันโดมิซิกันซาร์ฮันโด มาแล้ว ก็คือผมมักจะดูโคโนสโตนมากกว่าตอนที่เทมะยังเป็น เอนโดยังเป็นเด็กนะครับผมไม่ค่อยดูเลยนะผมพวก Inazuma Japan นะที่เราแข่งกันนะกับ อะไรอะเขียวโคโอ้ ฟูบุคิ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  วูฟเลเจน ผมเสียงนะเผื่อไม่ได้ยินเอ้ยมือนึงเล่น และตอนเวลาใช้ท่าควรปรับเสียง รับไม่ได้นี่อย่างกาก ไม่ใช่ตอนโตมันจะมีความสามารถมากกว่าตอน เล็กนะครับ ตอนเด็กๆอ่ะ มันมีความสามารถมากกว่า ท่าแรงกว่าเอ้ย ทาเซโทรามารุ ทาเซมารุน้ำมันเหรอ ทาเซมารุคนที่มันผมฟ้าๆเดี๋ยวผมบอกให้คนไหน เฮ้ย เควินเควิน ที่ผมรีวิวฟีฟ่าจำได้ใช่ไหม ใช้ท่ากับบูบุคิ ฟูบุคิมาบัง เซโนเอนเจน ตาย เฮ้โอ้ยเจเอ้ยฮิโรโตชาร์จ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  เอ๊ยยังได้เว้ย เนี่ยฟูบุคิเนี่ย โทซามารุเนี่ยผมคนสีฟ้าคนผมสี ทาเซมารุคือผมสีฟ้าส่วนโทรามารุคือคนที่ผมพูดไอคนที่มันชาร์จมันก็โดนแย่ง แค่วิ่งชาร์จเร็วว่า ยิงกับ เข้าอยู่แล้วอ่ะ มังกรอะไรสักอย่างแล้วก็รวมกับอินเทอร์โนบิศาจ มังกรพ่นน้ำแข็งมึงเคยดีมึงเคยเห็น มิซิกาซาฮันโดหรือเรียกว่าโล่กำบังก็ได้ครับโล่กำบังเหรอโล่กำบัง ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ดิ <coughs> หวังไงตอนหนึ่งไม่เคยดู แบบ ดูพวกแค่ Inazuma Japan เอ็กเซลยังไม่เอ็กเซลอุ้ย จะกดคือแบบจะกดสไลด์ อีเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเลยอ่ะ แจ็คหลับไปได้ตัวอย่างใหญ่คิโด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 ชัดเลย นี่เอ็กเซล ไม่มีใครอยู่กล้องหลังดีไม่โทรามารุโทรามารุ พยักคำลน นี่ผมจำได้เลยพยักคำลน อะไรเรามาดูภาคโอเกอร์เดี๋ยวมันพูดอย่างนี้จริง เอ้ย ใช่ใช่ เล็กเลเวลหนึ่งก็ดีละเฮ้ย ผมลืมกดไฟเลยอะ ไฟที่มันชึ่งๆอะรู้จักไหม หลังแค้นสะสมเลยเพื่อน เอ็กเซลเย้ไม่เอาให้ทีละตัวมาบ้างเอ็กเซลทำมันไปแล้ว2 โอเวอร์3มันก็จะมายิงกับฉันบ้าง ผมอยากเป็นบ้า ฮิโรโตะ ไปไหนฮิโรโตะฮิโรโตะ เอ้ยไม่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 อย่าใช้เดอะฮอริเคนเอ้ยอะไร อะไรเอาโอโตชิโอโตชิลืมไม่ได้ โซโล่สไลด์ ฮิโรโตะ บอกว่าฮิโรโตะเตะนะ แจ็คเราไม่ได้ โอ้แจ็คแจ็คแย่งแจ็คแจ็คแย่งแจ็คแจ็คแย่งแจ็คแจ็ค ไม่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  ผมจะบอกว่ามันจะยิง maximum fire มาซีมาซีสกู มาซีสกู เทวะวีเลยจังหวะนี้ หัตเทวะ วี รับได้เลยสวยรับไม่ได้กระบาแล้วคุณ โอ้ย ฮิโรโตะเราไม่ว่าง หัวเขียวหัวเขียวหัวเขียว นี่ไงโทรามารู้เนี่ยคนที่เราวิ่งคนที่มันวิ่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็วิ่งไป ฮิโรโตะ เอ้ยโทรามารู้เอ้ยทาเซมารู้ดิคนที่มันวิ่งอยู่ข้างหน้าเราทาเซมารุ เยี่ยมฮิโรโตะฮิโรโตะเฟี้ยวไปเลยคิโด คิโด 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 ท่าอะไร ใช่ท่าที่มันยิงใช้โลโกโก้ใช่ไหม ใช่มันเป็นท่าอวกาศอะเห็นไหม มันก็กลายเป็นสีแดงเป็นไฟใหญ่ๆ เห็นไหมไฟใหญ่ๆ คือมันใหญ่กว่าหัตเทวะเอ็ก อิคาริโนะอีกแล้วเอ้ยอิคาริโนะคิดว่าจะรับได้เหรอ ขนาดเท้า หัดเทววียังเก่งว่ะยังรับไม่ได้เลยจริงนะครับหัดเทววีเป็นเก่งกว่าอิคาริโนะอีก มันยังรับไม่ได้เลย ภาษาอิคาริโนะจับได้ โทรามารุรับได้ เอ็กเซลแย่งฟุตโดครับฟุตโดควิดโดอย่าไปสลับกันนี่สไลด์เฉยๆก็ได้ไม่ต้องใช้ท่า เฮ้ยฟุตโดเป็นท่ายิงเหรออ๋อเดสดอปใช่ลืมเลยเดสดอป นี่มันต้องใช้ท่าภาษาหน่อยนะ เฮ้ยใช่แอปโซนป่ะที่มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะแอปโซน ลาพิสุแอปโซนเลยลาพิโซน ไอโซนมา น่าก็คนละอย่าง มิซิกันซาโลกำบัง ไทเกอร์ไดเออร์ไอโทรามารู้บอกจะยิงทำไมเนี่ยมันเอาจริงท่าเนี้ยขนาดทีม JP คนที่มันตัวเตี้ยๆมันโกงของเทนมามันยังรับไม่ได้เลย เรื่องอะไรเอนโดมจะมารับแล้วหมดครึ่งแรก คงต้องมาต่อมาครึ่งหลังอะนะ โทรามารู้มันยิงอีกแล้วไทเกอร์ไดเนี่ย อูได ยิงอะดิ งั้นผมต้องกดไฟด้วยฟึ่งๆนะ คาริโน่เหมือนกันครับ เท็กซี่ นี่ คาเมยามารับไปได้แจ็คเขาชื่อว่าแจ็คแจ็คอย่าเรียกคอเมยามอย่าเรียกคนนะอย่าเรียกผมว่าแจ็คให้เรียกว่าคาเมยามาอย่าเรียกเขาว่าคาเมยามาให้เรียกว่าแจ็ค ยิงกับทาเซมารุเพอะไรวะท่าอะไรเหยียบอกใช่ไหมอ๋อเหยียบเลย โอโตชิ ท่านี้ที่ผมพยายามจะบอกอะ ซ้ำแม็กซ์โอ้โหรับไม่ได้ เสียไรเดนอย่าป้องกัน ไรเดนป้องกันไม่ได้หรอกโอ้โหไรเดน เอานี่ มือเปล่า
ทีเดียว
ถ้าเซนมารู้รับไว้ได้ส่งให้เขา จะส่งให้เควิน เควินได้ยิงเขาชาร์จเลเวล3เพื่อเขาจะยิงอะไรแอปโซนแอปโซนนะเอาไม่ยิงอะ โอ้ดากอ ซิเลีย <coughs> มือเปล่า ขอตัดเลยได้ไหมวิดีโอไม่ได้แบบก็ต่อ <laughs> ก็ 7-1 อยู่นี่ไงไอตอนที่มันยิงเสร็จอะผมขอตัดนะ มันดีอะ ส่งไว้ให้เลยครับ เขาช้าครับเขา โดนตัวเองแย่งตอนเด็กเฮ้ย ไม่ ถ้า ตัวเองแย่งตัวเอง บูจำแล้วก็ เอนโดเขายิงมากระตันเฮดทอกมา เขา นี่ครับ อันนี้ผมตัดเพื่อวิดีโอมันได้เร็วๆไง อาจจะไม่สนุกก็ได้นะเพราะผมอยากทำบอกไปถ้าเราใช้บวกท่าป้องกันอ่ะโหมดโหดเห็นสีฟ้าๆแบบที่มันวิ่งเร็วๆอ่ะมันจะหายทันที ผมก็ให้เอนโดไปตีไงแล้วก็ยิงเมกาตันเฮดทอกมาไม่มีใครป้องกัน ฮิโรโตะ อุบุคิรับไม่ได้ อะไรซึนามิรับไม่ได้ ซึนามิเขา ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว ชาร์จเอ้ยซึนามิอ๋อเลเวล3นี่ครับมันดาวแล้วมันก็ปล่อยลูกบอลไปตามธรรมชาตินี่เห็นไหมนี่มันก็ปล่อยลูกบอลไปตามธรรมชาติเล่นโดก็จะรับไม่ได้ มิซิกซัสดันโดโลกำบังนั่นเอง ที่ผ่านมาเอนโดมันรับได้สักลูกยังน่าจะได้ความจำเสื่อม ผมความจำเสื่อม เอ้ยกองเอ้ยกองอะไรมือท่านนะมือเร็ว โทรามารุมันก็ยังยิงได้ไทเกอร์ได้นะ พยักคำล้นนี่พยักคำล้นจริงครับเสือมันคำล้นกันมันท่าไม่ตาย ไม่จริงว่า เอ้ยกดผิด เมื่อกี้ที่เขาจะกดเล่นตั้งแต่เองอะ เดี๋ยวนะเมื่อครั้งที่แล้วหัดเทวะยังรับไม่ได้เลยอ๋อเราลืมกดไฟนั่นเอง เพนกวินนะ เพนกวินเซเว่นเลย เพนกวิน7 สีหรือ7 แสนหรือ7 แสง7 แสงสอแองอหรือ7สอแอนนอแสนหรือ7 สีนี่ซ้ำ โอดากอน เซเลีย แล้วก็ตัดก็ผ่านมาได้ด้วยดีเอนโดก็ ใช้อิชิเกนรับ เอ้ย เอาเนี่ย ตัด แล้วก็ใช้สโนนเจิ้น เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันถ่ายได้แค่15 นาทีไง ต้องเข้าใจหน่อยดิ แล้วเพิ่งมาแบบอะไรเนี่ยไรเดนเฮ้ยไม่เบรกแอคแท็กเบรกแอคแท็กผมจำเบรกแอคแท็กได้พี่เบรกแอคแท็ก ไอแรงติดวอ ไม่ใช่เอาผิดคนโทษ รับไปได้ส่งให้ซึนามิซึนามิส่งให้เอ็นโดก็ดันรับไปได้แจ็คก็ ดันรับไปส่งให้คิดโดคิดโดส่งให้ฮิโรโตะฮิโรโตะเขาชาร์จ แล้วก็ยิงซึนามิโซนอะไรต่อนั่นน่ะซึนามิโซนใช่ไหม หรือว่ายิงกับคิดโดเฉยๆ เฮ้ยไม่มีใครยิงกับเขาเลยเขาก็เลยเหงาคือยิงเห็นคือโอโตชิไป โอโตชิ อิคาริโนะ รับเลยว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะไอทีลูกเมื่อกี้มันยังรับได้เลย โอ้ยเพิ่งซื้อมาแผ่นสดๆเนี่ย เราก็ทำไมเก่งนี้นะก็เราดูคู่ต่อสู้เดี๋ยวกาก อย่าเลยเวลหนึ่ง แล้วบางคนบอกพี่เอ้ยตีน้อยตีน้อยทำไมไม่ให้ดูว่า พยัก สตอมพยักสตอม คำพยักสตอมถูกแล้ว หัดเทวะวี ต้องใช้เลยอิคาริโนะคงรับไม่ได้ จริงนะเลเวล2เป็นอิคาริโนะ เทวะวี รับไม่ได้ก็โคตรคน รับไม่ได้นะแอ็กเซล หัวขาวหัวขาวหัวขาว ยิง ยิงอะไรเป็นธาตุสีฟ้าใช่ไหม เห็นไหมผมรู้หมดอ่ะจำชื่อหรือได้เมเลเจนโด นี่คือจำไม่ได้ครับ <laughs> นี่คือจำไม่ได้แม่พูดก่อนที่บทมันจะพูดดิมือเปล่ามหาประการ มือหามหาการก็รับไม่ได้ครับไอ้หนู มือเปล่ามหา ประการ จำไว้นะ ยังหมดเวลา หมดเวลาจะหมดเวลา โทรมาลู จู่อะไรอย่างเงี้ยจะให้เอ็นโดหน่อยนะแจ็ครับ บายบาย